อะไรป้าถ่ายวิดีโอ ป้าถ่ายวิดีโอ
ไทยเลยอีกแล้ว
ใช่ ถืออะไรนะเมื่อกี้อ่ะ
ฮะ
ถืออะไรเมื่อกี้
ฮะ
ถืออะไรเมื่อกี้
ไม่รู้
ถือมันนี่เหรอ
โอ้ใช่มัน
กี่ใบกี่ใบถือกี่ใบไหนให้ป้าดูดิ
ใบเดียว
เอาเมื่อกี้ป้าทำไมเห็นสองใบอ่ะ
ก็
ไหน
ไม่มี
เอาเมื่อกี้เห็นสองใบอ่ะ
นะ
อ้าวอีกใบหนึ่งไปไหนแล้วนั่นไง โกหกป้าใช่ไหม
ไม่ได้กลัวผมเมื่อกี้เราเห็นอยู่ตรงนี้น้องเขียนมาถึงตรงนี้
แต่ป้าขอได้ไหมแบ่งกันได้ไหม
นะ
ของใครของใครตังใคร
เขาเป็นหนึ่ง
ของเปโนกี่ใบของเปโนกี่ใบ
สองใบ
สองใบเลยเหรอ อ้าวแล้วป้าจะแบ่งให้ป้ากี่ใบ
ใบเดียว
อ้าวทำไมต้องใบเดียวแบ่งให้ป้าสองใบไม่ได้เหรอ
เอาก็ไม่รู้ สองใบแค่นี้ไง
เอาก็ป้าอยากได้สองใบอ่ะ ให้ได้ไหม ให้ป้าได้ไหมให้ป้าได้ไหม
ได้
ฮะ ให้ป้าได้ไหมรักป้าไหม
และ
ถ้ารักป้าก็ให้ป้าหมดเลยใช่ไหม
โอเค
โอเคแล้วเปียโนไม่ต้องกินขนมนะ เอา
เอามาคืออยู่แบงค์หนึ่ง
ฮะ
แบงค์หนึ่ง
เอาแบงค์หนึ่งเหรอ เอาก็ให้ป้าแล้วป้าไม่คืน ให้ป้าแล้วป้าไม่คืน <laughs> เอาแบงค์หนึ่งเหรอ อีกแบงค์หนึ่งให้ป้าใช่ไหม
ได้
ป้าขอแบงค์หนึ่งนะ
โอเค
โอเค ไม่เอาดีกว่าป้าโตแล้วป้าไม่กินขนม ป้าให้เปียโนหมดเลย
<laughs>
เปียโนจะเอาไปทำอะไร
ไปซื้อหนม
ซื้อขนมเหรอ เปียโนก็โตแล้วทำไมยังกินขนมอีก หืม เอานั่งลงดีๆลูกรถเยอะแล้วมันมีรถมาแล้ว